Very good man. กำลังเศร้า ก่อนที่ใจของเธอจะเป็นของคนอื่น ทิ้งเลยทิ้ง คลิกเลยคลิกเธอ ทิ้งเลยทิ้งเบอร์ที่ขอมีแค่เธอ คลิกเลยคลิกเธอ ทิ้งเลยทิ้งเบอร์ คลิกเลยคลิกเธอ ทิ้งเลยทิ้งเบอร์ที่ขอมีแค่เธอได้ คลิกเธออีกไหม All day all night.
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ มาพบกับ เจ The States Times ในรายการ LOCK LENS GURU รายการที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกับกูรูตัวจริงค่ะ ถ้าพูดถึงประเทศจีนนะคะ เจก็เชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยก็คงจะต้องนึกถึงประวัติศาสตร์ หรือว่าวัฒนธรรมที่มีความยาวนานแล้วก็มีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งค่ะที่เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือแนวคิดชาตินิยมของจีน ที่มีอิทธิพลมากกว่าแค่สร้างความรักชาติค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาฟังมุมมองแล้วก็มาหาคำตอบไปพร้อมๆกันว่าชาตินิยมของจีนเนี่ยเขามีอิทธิพลต่อประเทศจีนอย่างไรบ้าง ไปกับคุณสวงสิทธิสมานค่ะ และตอนนี้เจก็อยู่กับคุณสวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณสวง
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเจรบกวนคุณสวงแนะนำตัวนิดนึงว่าตอนนี้ทำอะไรที่ไหนอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็ผมสวงสิทธิสมานนะครับ ก็เป็นคอลัมนิสต์อยู่ที่เพจ The States Times นะครับ แล้วก็คอลัมน์ของผมเนี่ยชื่อว่า Generation ก็ สำหรับตอนนี้เนี่ยผมศึกษาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ครับ แต่ว่าเพราะโควิดก็เลยทำให้กลับไปเรียนที่เซี่ยงไฮ้ไม่ได้ก็ยังเรียนออนไลน์อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยนะฮะ ครับ ก็จริงๆแล้วอยากจะ เรียนนิดนึงว่าผมคงไม่สามารถเรียกตัวเองว่ากูรูได้นะฮะ เพราะว่า จริงๆยังเรียนไม่จบ ยังอยู่ปี3นะฮะ ก็เลยคิดว่าคำว่ากูรูเนี่ยมันน่าจะยังสูงเกินไปสำหรับผมครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรเอาเป็น
ก็เป็นคนที่สนใจในประเทศจีน
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในประเทศจีน แล้วก็ได้เห็นได้มีประสบการณ์ต่างๆ ที่พอจะนำมาเล่าให้ฟังได้บ้างครับผม
ก็เรียกว่าวันนี้เราจะมาลองดูฟังมุมมองต่างๆ เรียกว่ามาลองแชร์มุมมองกันแล้วกันเนาะ ค่ะ งั้นเจขออนุญาตเริ่มที่ประเด็นแรกเลยดีกว่า เพราะว่าในบทความของคุณสวงมีการพูดถึงเรื่องของชาตินิยม เจขอปูพื้นฐานให้กับทั้งคนดูแล้วก็ตัวเจด้วยเลยอันดับแรกเลยก็คือชาตินิยมเนี่ยค่ะ ความหมายเนี่ยคืออะไรคะ
ครับชาตินิยมเนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็คือ ความรักชาติใช่ไหมฮะก็คืออุดมการณ์ที่
ค่ะ
เหมือนกับว่าเป็นการสร้าง มโนทัศน์สร้างความเป็นชาติขึ้นมาให้เวลาเรานึกถึงอะไรบางอย่างแหละ แล้วเราจะนึกถึงชาติยกตัวอย่างเช่น เวลาเรานึกถึงมังกรเนี่ยเราก็จะนึกถึงจีนเป็นต้น
ค่ะ
ครับก็ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะมีเรื่องของการแสดงสัญลักษณ์ ของกลุ่มที่เป็นคนในชาติหรือว่าอยู่ในขอบเขตของ ชายแดนของประเทศต่างๆนะฮะ ก็จะเป็นอุดมการณ์ที่ทำให้เกิดความภาคภูมิใจ ในทั้งความยิ่งใหญ่แล้วก็ เป็นการลักษณะเหมือนกับว่านำเสนอลักษณะเฉพาะตัวของชาตินั้นๆนะฮะอย่างยกตัวอย่างเช่น ความเป็นคนไทยก็คือ สวัสดีหรือว่าการยิ้มต่างๆนะสยามเมืองยิ้มนี่ก็เป็นหนึ่งในรูปแบบของ มโนทัศน์นั้นนะฮะที่ทำให้เกิดอุดมการณ์ความรักชาติขึ้น ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็คือ คุณค่าที่เป็นพื้นฐานของความเป็นชาตินิยมนะครับ
อืมก็เหมือน เป็นอะไรที่ถ้าพูดถึงความเป็นชาตินิยมคือมันก็ทำให้เรานึกถึง symbol บางอย่างของเขา ถูกต้องไหมคะ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
อืมโอเคงั้นเจถามต่อเลยเพราะว่าสิ่งที่คุณสวงเขียนในคอลัมน์เนี่ยมันคือเรื่องของชาตินิยมของจีนถูกต้องไหมคะงั้นเจถามต่อว่าแล้วชาตินิยมของจีนเนี่ยค่ะเขามีลักษณะแบบไหนคะ
ต้อง ก็ สำหรับผมเลยนะฮะ ชาตินิยมของประเทศจีนเนี่ย มันมีอยู่ทั้งหมด3ส่วน3ขั้นตอนนะฮะ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือพูดถึงประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่พูดถึงความภาคภูมิใจ ในอดีตในราชวงศ์ฮั่นที่แข็งแกร่งในราชวงศ์ถังที่ รุ่งเรืองใน
ค่ะ
ยุคต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่จีนเคยเป็นประเทศที่มี GDP สูงที่สุดในโลกนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือความภาคภูมิใจในความยิ่งใหญ่ในอดีต
ค่ะ
แล้วก็อันดับที่2คือความอับอายที่ เคยตกต่ำซึ่ง
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าถูกชาติตะวันตกหรือว่า ชาวต่างชาติอื่นๆไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าตะวันตกเนี่ยฮะ กดขี่ในช่วงที่เป็นยุคล่าอาณานิคมหรือว่ายุคสงครามโลกนะฮะ อันดับที่3ครับคืออันดับที่1กับอันดับที่2รวมกันเนี่ยทำให้เกิดอันดับที่3คือ ความที่จะต้องการเป็นใหญ่ความต้องการที่จะเป็นมหาอำนาจในอนาคตซึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็ถือว่าเป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจอันดับ2ของโลกนะฮะแล้วก็ เป้าหมายก็คือชัดเจนก็คือต้องการจะแซงสหรัฐอเมริกาขึ้นไปเป็นอันดับ1ของโลกครับ
อืม
สำหรับผมก็ความชาตินิยมของจีนนะก็จะมี
ค่ะ
อยู่หลักๆ3ส่วนนี้ครับผม
คือก็น่าสนใจมากเพราะว่าถามว่าถ้าเราสมมุติว่าเรามองให้มันเป็นเส้นคือเหมือนเขาเคยอยู่ในจุดที่มันสูงถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเขาก็กลับมาอยู่ในจุดที่จุดหนึ่งที่เหมือนเรียกว่าเขาโดนกลายเป็นว่าสูงสุดมาโดนกดขี่พอถึงจุดที่เขาสามารถที่จะฟื้นตัวเขาได้เขาก็อยากจะกลับมาในสู่จุดที่มันสูงสุดอีกครั้ง
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
โอเค
ใช่ครับ
ก็ ก็โอเคเข้าใจได้ว่ามันมีความ น่าสนใจมากเพราะว่า มันก็แอบดูย้อนแย้งกันนิดนึงเหมือนกันเพราะว่ามันอยู่ดีๆจากที่ตอนแรกเขา
ครับ
สูงสุดต่ำสุดแล้วยังอยากจะกลับมาสูงสุดมันก็
ใช่มันคือความภาคภูมิใจในอดีต ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็อับอายที่เคยถูกกดขี่ฮะก็คือเป็นความภาคภูมิใจบวกกับความอับอาย
ค่ะ
ทั้งสองอย่างรวมกันเป็นแรงขับเคลื่อนของชาตินิยมในปัจจุบันฮะ
ก็คือผลักเหมือนสิ่งนี้แหละกลายเป็นแรงผลักดันหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะกลับมาเป็นชาติมหาอำนาจอีกครั้ง
ใช่ ถูกต้องครับ
ถูกต้องไหมคะ อืมโอเคงั้นเจถามต่อเลยว่าแล้วสาเหตุ ที่ทำไมจีนเขาถึงเลือกที่จะปลูกฝังความเป็นชาตินิยมให้กับคนในประเทศของเขาอะค่ะมันมีสาเหตุมาจากอะไร
ก็ผมว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของเป้าหมายมากกว่าฮะ ที่ว่าจีนเนี่ยต้องการที่จะเป็น อย่างที่บอกไปนะฮะเป็น อันดับหนึ่งของโลกในอนาคตซึ่งผมมองว่า
ค่ะ
การที่คนในชาติเนี่ย มีความเป็นชาตินิยมหรือว่ามีความเป็นปึกแผ่นคือมีเป้าหมายเดียวกันได้เนี่ย
ค่ะ
การที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยผมมองว่า ด้วยทรัพยากรของจีนแล้วด้วยรัฐบาลด้วยการบริหารต่างๆเนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องยากครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าจะพูดให้เห็นภาพง่ายๆคือสมมุติเราเปรียบประเทศเราเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เรามีพนักงานอยู่ในบริษัทซึ่ง พนักงานเนี่ยทำงานเพื่อแลกเงินเดือนอย่างเดียวกับอีกบริษัทหนึ่งที่ พนักงานไม่สนใจเงินเดือนทำงานไปเถอะไม่ได้เงินเดือนไม่เป็นไรขอแค่ ฉันรักบริษัทฉันอยากให้บริษัทฉันก้าวไปข้างหน้าฉันอยากให้บริษัทของฉันเนี่ย เป็นที่หนึ่งของประเทศ คือมันก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนที่ต่างกันนะฮะ
อืม
ผมมองว่าบริษัทที่ พนักงานมีใจรักในการทำงานแล้วก็ รักในชื่อเสียงของบริษัทแล้วก็ต้องการที่จะทำให้บริษัทเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งได้จริงๆเนี่ย
ค่ะ
บริษัทนั้นเนี่ยถ้าพนักงานทุกคนในบริษัทนั้นคิดอย่างนั้นเนี่ยก็จะขยันแล้วก็ ช่วยกันหาผลประโยชน์เข้าบริษัทแล้วก็จะสามารถ ทำยอดขายทำกำไรได้มากกว่าบริษัทที่พนักงานรับเงินเดือนไปวันๆโดยที่ไม่ได้มี จิตใจ มีความรักหรือว่าความภูมิใจในบริษัทครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบคร่าวๆนะฮะอาจจะ ของจริงอาจจะซับซ้อนกว่านั้นนะฮะ
แต่ว่าก็โอเคเป็นการเปรียบเทียบที่ทำให้เรามองเห็นได้ง่ายมากขึ้นกับการเปรียบเทียบในเรื่องของ
ครับ
กับคนที่ทำเพื่อเอาเรียกว่าทำเพื่อเม็ดเงินกับทำด้วยใจรักมันมีการมันสามารถมันมีแรงขับเคลื่อนที่ต่างกัน
ใช่ ใช่ใช่คืออย่างคนจีนเนี่ยเขาจะเวลาเขาทำงานหรือว่าเวลาความขยันของคนจีนเนี่ยคือเขาก็จะคิดเสมอว่า
ถูกไหมคะ โอเค
คือมันอาจจะไม่ถึงกับเป็นทุกคนนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
มัน ทุกคนคนจีนทุกคนเนี่ยจะมีสโลแกนอยู่ในหัวเสมอ คือคำว่าขยัน และคำว่าขยันเนี่ยคือคำที่ทางรัฐบาลเนี่ยนำมาใช้พูดบ่อยมากถ้าสังเกตเนี่ยคือ เวลา ประธานสีเนี่ยเขาออกมาอวยพรปีใหม่ วันตรุษจีนอะไรเนี่ยฮะเขาจะพูดว่าหนูลี่พูดว่าอี้ฉีหนูลี่ก็คือเหมือนกับว่าพวกเราพยายามไปด้วยกันพวกเราขยันไปด้วยกันแล้วคำคำนี้เนี่ย
ค่ะ
มันดันเป็นคำที่ ถูกใช้มากๆเยอะมากๆในประเทศจีนในปัจจุบันนะคำว่าหนูลี่ซึ่ง คือ ข้างในของคำคำนี้เนี่ยมันมี นัยยะของเมื่อเราขยันเมื่อเราพยายามไปด้วยกันแล้วเนี่ยเราก็จะเดินไปด้วยกันนะฮะมันก็จะมีนัยยะประมาณนี้อยู่
เหมือนเป็นสโลแกนหนึ่งที่เรียกว่าปลูกฝังให้คนจีนเข้าใจกับคำว่าหนูลี่ที่แปลว่าขยันเนี่ยคือทำให้คนจีนรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละมันจะนำพาเขาไปสู่การก้าวไปข้างหน้าในหลายๆเรื่องถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
อืมโอเคงั้นเจต้องถามต่อเลยในสมมติว่าอย่างในแง่มุมของเจเองที่ เราเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยความเป็นชาตินิยมมันเป็นเรื่องที่มันเอาอะมันเอาไปแล้วมันล้าหลังมากเลยอะเจอยากจะทราบว่าแล้วอย่างไอความล้าหลังของแนวคิดชาตินิยมมันจะนำพาจีนไปก้าวหน้าไปได้อย่างไรอะคะ
ครับ คือผมมองว่าจริงๆแล้ว แนวคิดชาตินิยมเนี่ย
ค่ะ
มันก็ยังไม่ถึงกับล้าหลังเสียทีเดียวเพียงแต่ว่ากระแสในปัจจุบันเนี่ยฮะ มันดันมีกระแสอื่นๆขึ้นมาเทียบคู่ด้วยยกตัวอย่างเช่นกระแสเรื่องของ
ค่ะ
World Citizen อะไรเงี้ยฮะโลกไร้พรมแดนต่างๆที่
ค่ะ
เหมือนกับว่าพูดถึงความฝันพูดถึงอุดมคติที่ มนุษย์อยู่ร่วมกันโดยที่ไม่ต้องมีการแบ่งแยกชนชั้นไม่ต้องมีการแบ่งแยก เขาเรียกว่าอะไรเผ่าพันธุ์หรือว่าแม้กระทั่งเส้นแบ่งระหว่างประเทศเนี่ยก็ไม่แบ่งแยกนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่า สุดท้ายแล้ว ถ้าเทียบอย่างในสหรัฐอเมริกาเองเนี่ย ก็ยังผมก็ยังมองว่าเขาก็ยังมีความเป็นชาตินิยมค่อนข้างสูงนะฮะ
ค่ะ
เขาก็ยังค่อนข้างที่จะ ไม่ว่าจะเป็นพรรคเดโมแครตหรือว่าจะเป็นพรรคริพับลิกันขึ้นมา
ค่ะ
บริหารเนี่ยก็ จะมีนโยบายที่ถึงแม้ว่าจะมีวิธีการที่แตกต่างกันแต่ว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ยก็เพื่อที่จะทำให้ประเทศตัวเองเนี่ยคงตำแหน่ง ของการเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่ง
ค่ะ
อยู่ดีฮะ ไม่ว่าจะเป็น นโยบายของพรรครีพับลิกันที่เน้นไปทาง เศรษฐกิจ ส่วน ของพรรคเดโมแครตก็อาจจะเน้นไปที่ branding ความเป็น ผู้นำโลกเสรีความเป็นผู้นำชาติตะวันตกต่างๆนะฮะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคือ หนีไม่พ้นความเป็นผู้นำของโลก
อืม
ตรงนี้ผมมองว่า ความเป็นชาตินิยมเนี่ยไม่ถึงกับล้าหลังเสียทีเดียวเพราะว่าคนในชาติอเมริกาเองเนี่ย ก็ มีเปอร์เซ็นต์ของคนที่เป็นชาตินิยมค่อนข้างเยอะ ก็อาจจะเรียกได้ว่าครึ่งครึ่งนะฮะ
อืม
ก็
คือมันก็ยังสอดแทรกอยู่ว่า อยู่
ใช่ใช่ใช่เพียงแต่ว่ามัน
ในจริงๆอยู่ในทุก ทุกสิ่ง
ใช่เพียงแต่ว่ามันอาจจะน้อยลงหรือว่าอาจจะไม่ได้เข้มข้นมีเหตุผลมากขึ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นดาบสองคมมากกว่าครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ความเป็นชาตินิยมที่สร้างสรรค์กับความเป็นชาตินิยมที่ ทำลายเนี่ยมัน
อืม
ชาตินิยมที่ทำลายเนี่ยก็น่ากลัวเพราะว่าชาตินิยมที่ทำลายก็เป็นตัวอย่างที่ เห็นได้ชัดที่สุดเลยก็คือการเกิดขึ้นของสงครามโลกครั้งที่สอง ของการเกิดขึ้นของนาซีนะฮะอันนั้นก็เป็น ความชาตินิยมแบบผิดๆนะฮะ แต่ว่าผมมองว่าในสมัยนี้เนี่ยมันไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้อยู่แล้วมันมีเพดานของความเป็นชาตินิยมอยู่ในระดับหนึ่งเพราะว่ามันก็มีองค์กร ระหว่างประเทศตั้งขึ้นมามากมายเพื่อ เขาเรียกว่ารณรงค์เรื่อง สิทธิมนุษยชนหรือว่าจะเป็นเรื่องของ มาตรฐานต่างๆของโลกนะฮะว่ามันไม่ควรจะ เป็นอย่างไรมันไม่ควรที่จะ มี อุดมการณ์ชาตินิยมที่นำไปสู่ สงครามหรือว่าอะไรต่างๆนะฮะ
อืม
ผมมองว่าประเทศจีนก็ถือว่าใช้ ความเป็นชาตินิยมเนี่ย ในการบริหาร แนวคิดของประชาชนได้ดีอันนี้คือไม่พูดถึงความถูกความผิดนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
มาพูดถึงผลลัพธ์ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันส่งผลดีกับประเทศของเขาซึ่งเขามองว่า ซึ่งทำไมเขาถึงไม่มองว่า โลกนี้ควรจะเป็น โลกไร้พรมแดนหรือว่า world citizen เพราะเขาก็มองว่าคนที่พูดคำว่า world citizen หรือว่าคนที่พูดคำว่า โลกไร้พรมแดนเนี่ย เป็นคนที่ไม่เคยถูกกดขี่มาก่อนแบบเขาถูกกดขี่มาก่อนในสงครามฝิ่นเขาเคยถูก
อื ม
บางประเทศอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมา เขาเรียกว่าสังหารหมู่ที่หนานจิงนะฮะ
ค่ะ
ในสงครามโลกครั้งที่สอง เขาเคยถูกมอมฝิ่นในสงครามฝิ่นซึ่ง มันคงเป็นการยากครับสำหรับผมที่ถ้าหากว่า เวลาผมโดนใครกลั่นแกล้งเข้ามากๆเนี่ย
ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ย มันจะทำให้เราไปไว้ใจใครได้ยากขึ้น ยากกว่าเมื่อก่อนนะ เพราะว่าเราโดนกระทำมาเยอะจริงๆซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็เข้าใจจีนพอสมควรว่า
ค่ะ
คือตอนที่ผมอยู่ที่จีนเนี่ย ไม่ว่าจะในห้องเรียนหรือว่าจะเป็นการคุยกับคนจีนเนี่ยเขาจะพูดอยู่เสมอเรื่องญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้หลายคนอาจจะรู้นะฮะว่าจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ถูกกัน
อ่ะเขาไม่ค่อยอาจจะไม่ถูกกันสักเท่าไหร่
ใช่ใช่ซึ่ง ไอ้ตรงนี้เนี่ยต่อให้มันผ่านไปนานแค่ไหนเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าจนถึงทุกวันนี้ก็คือคนจีนก็ยังมีอคติถึงแม้ว่าจะน้อยน้อยลงเยอะกว่าเมื่อก่อนแล้วแต่ยังมีอยู่เพราะว่าเครดิตของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยในประเทศจีนนี่ถือว่าไม่ดีจริงๆครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า มันคงจะเป็นการยากที่ประเทศจีนเนี่ยจะสามารถกลับมา ไว้ใจเชื่อใจ คนจากชาติอื่น เพราะว่าเขาถูกกระทำมาเยอะจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะแสวงหาผลประโยชน์อันใดก็ขอให้มันเป็นผลประโยชน์ของชาติจีนเป็นหลัก
อืมค่ะ
ครับ
อืมก็คือเอาจริงๆแล้วคือความเป็นชาตินิยมอย่างที่ความคิดของเจที่มองว่าล้าหลังอย่างที่คุณสวงบอกเมื่อกี้เจก็โอเคคิดตามมันไม่ได้ล้าหลังซะทีเดียวอย่างที่คุณสวงบอกคือสุดท้ายแล้วมันยังมีสอดแทรก อยู่ในทุกๆอิริยาบถโดยเฉพาะขนาดในอย่างมหาประเทศมหาอำนาจอย่างอเมริกาที่ตอนนี้เราเห็นกันคือมันก็มีความเป็นชาตินิยมของเขาอยู่
ครับ
ส่วนในเคสของประเทศจีนไอความเป็นชาติมหาอำนาจของไอความเป็นชาตินิยมของเขาจริงๆแล้วส่วนหนึ่งก็คืออย่างที่คุณสงบอกว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมีใครมากลั่นแกล้งเราจะทำให้เราจะไปรู้สึกว่าเราจะไว้ใจเขาแล้วกลับอยากจะกลับไปดีกับเขาเหมือนเดิมมันก็คงจะยากเอาเจก็เรียกว่าเห็นภาพแล้วกันเพราะว่าอย่างที่คุณสงบอกเลยก็คืออย่างที่ญี่ปุ่นเขาทำกับจีนก็เรียกว่ามันเป็นบาดแผลที่ยังคงฝากทิ้งเอาไว้อยู่สำหรับเขา
ใช่
แต่โอเคฟังไปฟังมารู้สึกว่าชาตินิยมก็คือสำหรับจีนแล้ว
ใช่ครับ
เรียกว่าเป็น จุดหนึ่งเลยที่ผลักดันให้เขา
ใช่
ก้าวไปข้างหน้าได้จริงๆความเป็นอันหนึ่งอันเดียวของเขาด้วยความรักชาติและอะไรต่างๆที่มันส่งเสริมให้เขารู้สึกว่า เหมือน คนจีนต้องมาก่อนอะไรทุกอย่างผลประโยชน์หลายๆอย่างคือเป็นของจีน อะไรแบบนั้นงั้นเจถามต่อว่าแล้วความเป็นชาตินิยมของจีนเนี่ย
ใช่ ประมาณ
ถ้าสมมุติว่าเราเอามาปรับใช้ในบริบทของบ้านเราเนี่ยเราสามารถเอามานำมาปรับใช้ยังไงได้บ้างคะ
อืมคำตอบข้อนี้เนี่ยผมก็ ผมก็มองว่าจริงๆแล้วถ้าตอบไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟพอสมควรนะฮะ
อืมค่ะ
ก็จะขอตอบแบบคลุมเครือหน่อยแล้วกันครับเพราะว่า
<laughs> โอเคได้เลยค่ะ
<laughs> ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ครับว่า ทุกอย่างมันเป็นดาบสองคมมันเหรียญมันมีสองด้านผมมองว่าชาตินิยมเนี่ยถ้าใช้แบบถูกวิธีใช้แบบมันไม่ให้ใช้แบบส่งเสริมอ่ะไม่ใช่ใช้ให้มันทำลายล้างนะฮะ มันก็จะเป็นไปในทางที่ดีได้มันมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นได้แต่ถ้าหากว่ามันมากเกินไป มันไปสร้างความเกลียดชังมันไป ทำให้เกิดความขัดแย้งเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็ถือว่าไม่ดีครับ ก็ถ้าหากว่าจะปรับใช้เนี่ยก็จะต้องปรับใช้ในระดับที่มันอยู่ในระดับพอดีไม่มากเกินไป
ค่ะ
หรือว่า ไม่รุนแรงเกินไปซึ่งก็ มันคงจะต้องอยู่ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้มากกว่า ว่าจะใช้ยังไงให้มันเกิดผลดีไม่ให้เกิดผลเสียครับ อย่างถ้าให้ผมเปรียบเทียบกับกรณีของประเทศจีนนะฮะ ผมว่าประเทศจีนใช้ไปในทางที่ ถึงแม้ก็จะมีหลายคนที่มองว่า มันสร้างความเกลียดชังมันไม่ดีเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่า
ค่ะ
มันยังไม่ถึงกับเลวร้ายนะฮะสำหรับผม ก็ แต่ผมมองว่าจริงๆประเทศไทยก็ ผมว่าก็มีความเป็นชาตินิยมอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สำหรับ
อืม
คนทั่วไปสำหรับคนที่อยู่รอบตัวผมอะไรเงี้ย
อืมโอเค
ก็
ค่ะ
ครับ
ก็คือ เรียกว่าถ้าจะเอามาปรับใช้ในประเทศไทยเราเรียกว่าก็จริงๆบ้านเรามันก็มีอยู่แล้วแต่อย่างที่คุณสงบอกคืออะไรที่มันมากไปมันก็ไม่ดีมันก็ต้องอยู่ในความพอดีของมันถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
งั้นสุดท้ายนี้ค่ะ คุณสวงอยากจะฝากอะไรถึงเกี่ยวกับประเด็นเรื่องความเป็นชาตินิยมนี้ไหมคะ
จริงๆก็ จริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับจริงๆก็เมื่อกี้ก็พูดไปเกือบหมดแล้วครับก็ต้องย้ำแล้วกันนะเรื่องชาตินิยมเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนซึ่งชาตินิยมเนี่ยถ้าหากว่าเราปลูกฝังด้วยวิธีที่ผิดเนี่ย มันก็ทำให้เกิดความขัดแย้งชาตินิยมที่ เหมือนกับว่า เป็นการสร้างศัตรู
ค่ะ
ให้ คนในชาติเนี่ยเกลียดร่วมกันแล้ว มันก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะไปมีจิตใจที่เกลียดชัง คนที่ <laughs> ถูกปลูกฝังมาอะไรเงี้ยนะฮะซึ่ง สุดท้ายแล้วเนี่ย ความเป็นชาตินิยมเนี่ย มันก็ต้องมีความทันสมัยนิดนึงครับเพราะอย่างที่บอกว่า คือ ถามว่ามันเอาไหมก็ ถ้าเป็นความชาตินิยมแบบเก่าๆเนี่ยก็
ก็เอาแล้ว <laughs> เอาแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
เอาไปนานพอสมควรแล้ว ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องทำให้ทันสมัยครับซึ่งผมก็มองว่ามันก็มีวิธีที่ ทำให้ทันสมัยได้ ครับโทษทีครับ
โอเคมันก็คือเรียกว่า ชาตินิยมก็ ถ้าจะทำแบบเดิมๆมันก็คงจะไม่ได้มันก็จะต้องปรับเปลี่ยนไปตามบริบทสังคมสมัยใหม่ตางๆยังไง
ใช่ครั่บ ใช่
เรียกว่าวันนี้เนี่ยก็คือเราก็ได้มาคุยกับคุณสวงที่ทำให้เราได้เห็นมุมมองต่างๆหรือแม้แต่วิธีคิดของคนจีนหรือว่าจริงๆแล้วคือจากจุดสูงสุดสู่จุดต่ำสุดและอยากจะกลับมาสู่จุดสูงสุดวิธีคิดเหล่านี้คือเป็นวิธีคิดที่เรียกว่าน่าสนใจแล้วก็การที่เขาใช้ความชาตินิยมของเขาไปในเรียกว่าก็เป็นทางที่เป็นประโยชน์อย่างมาก ก็เรียกว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสวงมากๆค่ะที่
ครับผม
มาแลกเปลี่ยนมุมมองมาให้ความเห็นหลายๆอย่างกับThe States Times ของเราในวันนี้นะคะ
ครับข
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสวงมากๆค่ะขอบคุณนะคะคุณสวง
อบคุณครับ
ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะว่าแนวคิดชาตินิยมของจีนเนี่ยก็คือมีอิทธิพลไม่น้อยเลยต่อชาวจีนแล้วแถมจริงๆแล้วอาจจะยังเป็นส่วนหนึ่งด้วยซ้ำที่ช่วยสร้างชาติให้กับทางของประเทศจีนของเขาอย่างที่เราเห็นอยู่ว่าวันนี้เนี่ยเขาเดินมาจนถึงจุดไหนแล้วในประเทศจีนนะคะและใน EP หน้านะคะเจจะพาทุกคนไปเจาะลึกประเด็นเรื่องอะไรกันเนี่ยติดตามได้ในรายการ LOCK LENS GURU รายการที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกับกูรูตัวจริงค่ะโดยสามารถติดตามได้ผ่านทางแฟนเพจ Facebook The States Times และ YouTube ช่อง The States Times ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 โมงเช้าและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ